ธนาคารกรุงเทพนำร่องขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากเงินกู้มีผล ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน นางรัชนีนพเมือง รองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี บี แอล กล่าวว่าจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เริ่มคลี่คลายลง ส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเข้าสู่ปกติ จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางความผันผวนของเศรษฐกิจโลกที่กำลังเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อ ทำให้คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเป็นครั้งที่สอง ตามการคาดการณ์ถึงแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ชัดเจนขึ้น และเพื่อช่วยลดความเสี่ยงแนวโน้มของค่าเงินบาท และเงินเฟ้อที่จะปรับตัวสูงขึ้นไปกว่านี้ ล่าสุดค่ะธนาคารกรุงเทพประกาศปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดี ประเภทเงินกู้แบบมีระยะเวลาหรือ เอ็ม แอล อาร์ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดี ประเภทเงินเบิกเกินบัญชีหรือ เอ็ม โอ อาร์ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายย่อยชั้นดีหรือ เอ็ม อาร์ อาร์ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ ทั้งนี้การปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากจะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มผู้ฝากเงิน และเพื่อเป็นการช่วยบรรเทาผลกระทบกับกลุ่มเปราะบางในด้านเงินกู้ ธนาคารจึงได้ปรับอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ในอัตราที่น้อยกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้อื่นๆค่ะ